คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมันหนึ่งร้อยนะครับเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาขอไล่เบสแบบสวยๆสวยๆสวยๆไปเลยแล้วกันนะครับนะก็เล่นเป็นเวลาสามทุ่มเก้านาทีนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ขอไปสามสิบแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมนะสามสิบรอบนะครับเออขออภัยไป สิบสามจุดห้า เออสามสิบรอบนะครับเออ พูดผิดนะครับ <laughs> อ่ะโอเค ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้โหเรียบร้อยโบนัสมาแล้วนะครับจังหวะนี้เร็วจุงเบยนะครับผมเอาเรื่อง อ่ะโอเคนะครับจัดไปแบบเต็มคาราเบลนะครับโบนัสมาเจอ มีโดนได้ไงวะเนี่ย โจะเข้าไปดิโอ้โหเกินไปวะนะ <laughs> เอาแล้วนะครับวัยรุ่น โจะเข้าไปดิโอ้โหไม่โดนอีกแล้วนะครับผม เออบิ๊กวินไปเลยนะครับเต็มคาราเบลนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผม โดนสิโอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอาเรื่องนะครับดอกนี้สวยพี่สวยครับ โอ้โหมาเป็นโล่อีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นเออ อ่ะโอเคนะครับ ก็จบกันมาที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมนะอ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน วี สอง นะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมวัยรุ่นบิ๊กกาจูนะครับนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขวานโอ้โหบักปอบเงยไม่มาได้เปลือนี่ อ่ะโอเคขอสวยๆหน่อยโจะเข้าไปดีโจะเข้าไปดี โอเคนะครับเต็มคาราเบลนะครับผมวัยรุ่น อ่ะโอเคนะครับ เออสวยงามฮะ เออมาสวยๆหน่อย โอ้โห อะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ โอ้โห โอ้โหดูโล่นะครับวัยรุ่นไม่มาเลยโอ้โหบักปอบเงยเกินไปวะนะ <laughs> โอเคดอกนี้สวยครับเอาเรื่องนะครับ big win ไปเลยนะครับผมนะวัยรุ่นนะเออ อ่ะไปดูกันต่อเลยนะครับ เออสวยงามครับผมเอาเรื่องนะครับจังหวะนี้ก็ได้มาสิบ free spin นะครับ อ่ะโอเคนะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบ เออมาเว้ยเฮ้ย อ่ะก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเออ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็ถือว่าบวกมาสวยๆเลยนะครับหนึ่งร้อยบวกเจ็ดร้อยนะครับนะเออ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับวัยรุ่นเออก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบเออ